เยซูก็ยังคงรักไม่ว่าคนนั้นจะดีหรือเลว ผมว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะรักทุกคนไม่ว่าจะดีหรือเลวเราต้องคุกเข่าหนักกว่าเดิม นานกว่าเดิม การรักศัตรูไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์ ไม่ใช่ธรรมชาติของผม ธรรมชาติเราก็คือว่า คุณไม่ชอบฉัน ฉันไม่ชอบแก เธอไม่ชอบหน้าฉัน ฉันไม่ชอบที่หน้าแก เราต่างคนต่างอยู่ no problem อย่ามายุ่งกัน นั่นก็คือธรรมชาติของเนื้อหนัง เราทุกคนเริ่มตรงระดับนี้ เราเริ่มที่ระดับของเนื้อหนัง แต่ ถ้าเราจะเป็นทูตทำตามที่พระคำของพระเจ้าสอนไว้เราจะต้องเริ่มยกระดับขึ้นไปตามมาตรฐานของพระเยซู พระเยซูรักทุกคนไม่ว่าดีหรือเลว และพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเรายังเป็นคนบาป คือศัตรูของพระเจ้า พระเยซูตายเพื่อเรา พระเยซูไม่ได้ตายไถ่บาปเราเมื่อเราเป็นเข้ามาพวกของพระองค์แต่ในขณะที่เราเป็นศัตรูของพระเจ้าคือเป็นคนบาปพระองค์ทรงตายเพื่อ คนบาปซึ่งเป็นศัตรูของพระองค์ เราจึงจำเป็นต้องรักคนอื่น แม้ว่าเขาจะเกลียดเรา แต่ถ้าเราเป็นแค่ เคร่งศาสนาธรรมะธรรมโม ไม่รักคนอื่น เราไม่มีความแตกต่างเรายิ่งจะแย่กว่าคนที่ไม่เป็นคริสเตียนด้วยซ้ำไป บางคนอีกไม่ค่อยชอบยุ่งกับคนขี้เหล้าขี้ยา คนขี้ยาเข้าไปใกล้ๆยังไม่อ้าปากก็รู้เลยว่าขี้ยาเพราะมันเหม็นไปหมด ถ้าเป็นขี้เหล้าก็เหม็นเสียสุขภาพเข้ามาไปสูบบุหรี่ใกล้ๆเราในที่ทำงานเราไม่ค่อยอยากเข้าไปใกล้ แต่ต้องมีใครสักคนต้องรักคนนั้น ในพระคัมภีร์มีปัญญาชนคนหนึ่ง เข้ามาหาพระเยซูบอกว่าใครคือเพื่อนบ้านของพระเจ้าพระเยซูบอกต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองคนนี้ก็อยากจะหัวหมอกับพระเจ้าหน่อยกันแล้วกันพูดง่ายๆก็คือว่าพอบอกว่าต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็อยากจะเชื่อฟังนะครับแต่ อยากขอคำนิยามของคำว่าเพื่อนบ้าน นิดหนึ่ง เพื่อ จะหลบเลี่ยงได้ไม่ไปคบกับคนที่ตัวเองไม่ชอบ มีคำเทคนิคนิดหน่อย แล้วก็นี่คือที่มาของคำอุปมาเรื่องชาวสมาเรียใจดีซึ่งอยู่ในพระธรรม หลายคนรู้แล้วอยู่ตรงไหนนะครับมีหลายแห่งชาวสมาเรียใจดีทุกคนก็คงทราบดีว่าชาวสมาเรียใจดีคนนี้เรื่องก็คือว่ามีคนยิวคนหนึ่งก็ออกเดินทางจากเยรูซาเล็มนะครับจะเดินทางไปเมืองยาริโฮก็เดินต๊อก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 ไป ท่านที่เคยไป อิสราเอลคงจะทราบว่าเส้นทางระหว่างอิสราเอลไปเยรูซาเล็มไปเยริโคนั้นน่ะจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะทุรกันดารมีหลืบมีช่องมีเขาเลยเยอะแยะปัจจุบันยังเหมือนอย่างนั้นอยู่ก็เป็นที่สิงสู่มากมายของโจร คนที่เดินผ่านไปก็โจรเข้ามาปล้นจัดการเอาไปหมดเลยเครดิตการ์ดกี่ใบเอาไปหมด มือถือไอพอดแย่งไปหมดเลยเท่านั้นไม่พอทุบตีให้ต่อเกือบจะตายอยู่ข้างทาง คนนี้ก็เอาไปหมดเลยเสื้อผ้ากุชชี่ถอดไปหมดเลยเหลือคุณแค่จะเปลือยกายอยู่ข้างทางในพระคัมภีร์บอกว่า ก็มีคนเดินผ่านมา มีปุโรหิตก็คือเป็นผู้เป็นศาสนาจารย์ว่าง่ายๆแล้วกัน ในของพระวิหารสมัยนั้น เดินผ่านมาเขาก็มีกฎของเขานะก็คือพอเห็นบอกต้องหลบไปข้างเพราะว่าเขามีกฎบัญญัติบอกว่าห้ามเข้าไปใกล้ในวันสะบาโตห้ามเข้าไปใกล้คนเจ็บอะไรก็แล้วแต่มีเลวีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เกรงเคร่งซะมันในบัญญัติเข้ามาสองคนนี้ก็หลบไม่เข้าไปช่วย มีชาวสมาเรีย เข้าไปช่วยทำไมพระเยซูยกเอาตัวอย่างชาวสมาเรียเพราะคนชาวสมาเรียเนี่ยพูดง่ายก็คือว่าเป็นคนจากคอมตันผิวสีด้วยถ้ายกตัวอย่างนะก็คือว่าเป็นคนที่คนยิวเนี่ยถือว่าไม่ยุ่งไม่คบค้าสมาคมด้วยเป็นพวกลูกครึ่ง ไม่คบค้าสมาคมด้วย คนที่โดนปล้นเนี่ยถ้าเลือกได้นะ มีชาวสมาเรียมาช่วยเนี่ยถ้าเลือกได้ตะเกียกตะกายหนีก็จะหนี แต่ไม่มีทางเลือก นอนอยู่ข้างๆทาง ก็ต้องให้เขาช่วยไปนอนแดดจนจะตายอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่เต็มใจจะช่วยสำหรับคนยิวคนนี้คนที่เต็มใจช่วยแล้วคือคนที่ไม่ค่อยชอบกิน ชาวสมาเรีย ชาวสมาเรียก็ช่วยน้ำมันล้างแผลจับส่ง Holiday Inn แล้วก็ส่ง American Express ให้กัน ชาร์จไปเลย ใบนี้ชาร์จถ้าไม่พอกลับมาผมจ่ายเพิ่ม พระเยซูถามว่าในสามคนนี้เนี่ยถามปัญญาชนคนนั้น ปุโรหิตเลวีชาวสมาเรียใครเป็นเพื่อนบ้านที่ดี แน่นอนครับคำตอบกับมันทุกดินอยู่แล้ว เมื่อพระเยซูบอกให้รักเพื่อนบ้าน ไม่ได้หมายถึงเพื่อนบ้านดีๆที่น่ารักแล้วก็รักง่ายเท่านั้น แต่รวมไปถึงเพื่อนบ้านที่ เขาอาจจะน่ารักแต่ไม่รักเขาอะ รวมทั้งคนที่นอกจากจะไม่น่ารักแล้วยังขี้เหร่แล้วยังน่าเกลียดอีกต่างหากนิสัยไม่ดีอีกเพิ่มเติมเข้ามาอีกพระเยซูบอกรักแบบนั้นแหละ ให้รักแบบนั้นไม่ว่าเขาจะดีคนจะเลวอย่างไรก็ตาม รวมทั้งคนที่ บอกเราว่าตายมาไม่ต้องมาเผาผีเราก็ต้องรักเขาด้วย เวลาเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือ อย่าให้เราไปปิดสวิตช์ความสงสารที่อยู่ในใจเรา อย่าเอาตะแกรงมาร่อนดูว่าคนนี้เป็นใคร มีประวัติในการปฏิบัติอย่างไรอย่างไรช่วยไปแล้วจะตอบแทนบุญคุณเราหรือไม่อย่าปิดต่อมเมตตากรุณาที่พระเจ้าใส่ไว้ในตัวของเรา รักวันนี้หลายคนมีหัวใจความรักผมหวังว่าท่านคงจะแสดงออกซึ่งความรักต่อเพื่อนพี่น้องรักแท้นี่มีไหม ผมอยากให้พี่น้องดูความรักบางทีหลายคนที่มีลูกหลานที่อยู่ high school แล้วคงจะรู้ว่ามีเป็นเรื่องของไบรอันกับซูซี่สองคนนี้เป็น high school sweetheart รักชอบพอกันตั้งแต่สมัยที่เป็นนักเรียน high school ชอบพอผสมกันนะครับ แล้วสองคนนี้สัญญาก็เลยบอกว่าเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะแต่งงานกัน สัญญากันมั่นเหมาะแต่ว่าพอมีเกิดขึ้นไบรอันถูกส่งไปเป็นทหารที่อิรัก และในที่สุดก็หลังจากไปประจำการกลับมาก็ทำตามที่สัญญากันไว้ก็คือว่าสองคนนี้ก็เข้าสู่พิธีแต่งงานกัน มีผู้มาร่วมพิธีต่างๆมากมายแล้วจะเห็นว่าเมื่อสองคนแต่งงานกันนั้นไบรอันไม่ใช่หนุ่มรูปหล่อเหมือนที่ก่อนที่เขาจะมาอิรัก เราสามารถรักได้ไหม เราสามารถมองข้ามสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวที่อยู่ภายนอกดูที่จิตใจได้ไหม ซูซี่สามารถมองเห็นอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เราถือว่าเป็นความรักแท้ถูกต้องไหม พระเจ้ามีความรักที่แน่นอนเที่ยงแท้ไม่มีเงื่อนไขมากยิ่งกว่าไปนั้นและพระเจ้าต้องการให้เรา เป็นทูตของอาณาจักรที่มีความรักเช่นนั้นอยู่ในใจของเราเป็นความรักที่ไม่ใช่กระดาษที่พิมพ์ด้วยสีชมพูแล้วก็มีหมึกสีดำเขียนว่า Love Happy Valentine Be My Valentine ให้เรามากกว่าที่เราจะบอกว่าเขาเป็นวาเลนไทน์ของเรา พระเยซูรักทุกคนและพระเยซูทรงเวลาที่พระเยซูคบกับใครเนี่ยไม่เพียงแต่รักพระเยซูเสริมสร้างคน ถ้าเราต้องการจะเป็นทูตอาณาจักรของพระเจ้าเราจะต้องส่งเสริมคนเหมือนกับพระเยซูทำเวลาที่ พระเยซูมาเจอเราเวลาที่พระองค์จากออกไปเนี่ยเราจะดีกว่าเมื่อตอนที่พระองค์มาเจอเราเราอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นพระเยซูมาหาเราให้ความหวังความยินดีให้สันติสุขคริสตจักร ควรจะเป็นที่ที่เสริมสร้างกัน คำพูดควรจะเป็นคำพูดที่หนุนใจกันแน่นอนเราคนไทยชอบกระเซ้ากัน ชอบแย่กัน